นายกคนแรกของไทย พระยามโนปกรณ์นิติธาดา หรือชื่อเดิมว่า ก้อน มูตะสิงห์ อดีตนักกฎหมายมือหนึ่งของไทย จบจากเมืองนอก เขาดำรงตำแหน่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ประเทศไทยเริ่มใช้ระบอบประชาธิปไตย และเขาเป็นประธานคณะกรรมการราษฎร หรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนั่นเอง เริ่มดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2475 จบครบวาระเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2476 เขากลายเป็นนายกคนเดียวที่รัฐประหารตัวเอง ในปี 2476 เขาประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ จัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยไม่ผ่านสภา เพราะเห็นว่าประเทศยังไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตย แต่สุดท้ายก็ถูกพระยาพหลพลพยุหเสนา นำคณะราษฎรยึดอำนาจคืน และถอดถอนพระยามโนปกรณ์นิติธาดาออกจากตำแหน่ง ปิดตำนานนายกคนแรกของไทย